ไม่ใช่แค่อเมซอนเท่านั้น นะ คู่แข่งระดับโลกสำคัญสัญชาติเดียวกัน ก็ไม่ปล่อยให้อเมซอนเนี่ยปักหลักในฝรั่งเศสที่เดียวนะฮะ Microsoft ครับทุ่มเงินเกือบ 160,000 ล้าน ปักหลักศูนย์ AI ในฝรั่งเศส งานนี้ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ Microsoft Incorporation นะครับซึ่งก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเติบโตมาจากการผลิตซอฟต์แวร์ที่เราใช้กันแบบจนกระทั่งบิลเกตเขาเป็นมหาเศรษฐีไม่รู้ตั้งกี่รอบ และในปัจจุบันนี้นะครับ Microsoft Incorporation นะครับภายใต้การนำของ CEO คนใหม่นี่นะฮะก็เปลี่ยนแปลงลักษณะธุรกิจของเขาไปเป็นธุรกิจที่ให้บริการจัดการเรื่องของข้อมูล รวมถึงทางด้านของ Business และ Technology Solution นี่คือเป็นยุคใหม่ของ Microsoft แล้ว แล้วก็ Microsoft Incorporation ก็ไม่พลาดสำหรับการที่จะเลือกประเทศฝรั่งเศส ในการปักหมุดว่าจะเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในการพัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องอะไรครับ การพัฒนาคนรุ่นใหม่ๆ ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ AI เดี๋ยวถ้ามีเวลานะฮะเราจะไปต่อเกี่ยวกับผลสำรวจฉบับหนึ่งของ Microsoft ที่น่าสนใจมากๆ และจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์และยืนยันเลยนะครับว่า ถ้าคุณไม่เก่ง AI นะฮะคุณตกงาน ไม่ใช่ว่า AI ทำให้คุณตกงาน แต่คนที่เก่ง AI ทำให้คุณตกงานนะครับทีนี้พอกลับมาเรื่องนี้ก็ปรากฏว่า Microsoft ก็เลยประกาศเลยครับว่าเขาทุ่มเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ย 4,000 ล้านยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 159,100 ล้านบาท นี่ เรียกว่าเกทับก็ได้ เพราะว่า Amazon คู่ชิงของเขาเนี่ยนะครับเขาใส่เงินแค่ 1,200 ล้านยูโร คือ 48,000 กว่าล้าน แต่ว่า Microsoft เนี่ยใส่เข้าไป 4,000 ล้านยูโรนะฮะหรือ 159,100 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไอ้คำว่าโครงสร้างพื้นฐานของเขาแน่นอนเขามีศูนย์ข้อมูล Big Data แล้วมี Data Center อยู่แล้ว สิ่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หนีไม่พ้นเรื่องของพัฒนาคนหนีไม่พ้นในเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่เรียกว่า generative AI นะฮะเพื่อที่จะตอบโจทย์กับความนิยมและการใช้พัฒนาข้อมูลที่จะมีมากขึ้นในภูมิภาคของยุโรปนั่นเองครับนอกจากทำตรงนี้แล้วนี่นะฮะ เงินลงทุนตรงนี้ Microsoft บอกเลยครับว่าจะช่วยฝึกฝนอบรมนะ train ทุกสิ่งทุกอย่างให้คนฝรั่งเศสถึง 1 ล้านคน โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ ของ อเมซอนเนี่ยใส่เงิน 48,000 ล้านเนี่ยจ้างงาน 3,000 คน ของ Microsoft เนี่ยใส่เงินเข้าไป 159,000 ล้านเนี่ยนะครับ train คนฝรั่งเศสให้เก่งเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่อง AI เนี่ย1ล้านคนนะฮะแล้วยังจะสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพสัญชาติฝรั่งเศสด้วยประมาณ 2,500 ราย ทั้งหมดจะเกิดขึ้นภายในไม่เกิน 3 ปีจากนี้ไป ก็คือ 2027 นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในช่วงต้นปีนะฮะเราก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ย Microsoft ก็เข้ามาก่อนหน้านั้นในประเทศฝรั่งเศสด้วย ซึ่งต้นปีนี้เองนะครับก็ได้ลงทุนไป 15 ล้านเหรียญยูโร ใส่เงินเข้าไป 600 ล้านบาท ให้กับธุรกิจสตาร์ทอัพสัญชาติฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Mistral AI นะครับอันนี้ถือว่าน่าจะเป็นสตาร์ทอัพฝรั่งเศสที่เก่งอย่างมากๆเลยนี่นะฮะและนั่นก็หมายความว่านี่ก็เป็นอีกคู่แข่งหนึ่งที่ตัดสินใจปักหลักที่ประเทศฝรั่งเศส คือเวลาผู้นำของประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ประกาศชัด ว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้และจะเดินทางตรงนี้และประกาศเพียงแค่เรื่องเดียวชัดเจนสุดๆอย่างเดียว ในขณะเดียวกันวางโครงสร้างพื้นฐานสิ่งแวดล้อมให้รองรับกับสิ่งที่ธุรกิจต่างประเทศจะเข้ามาเชื่อมและก็เป็นฐานสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจอย่างฝรั่งเศส ก็ชัดเจนนะฮะเพราะว่าถ้าเรากลับไปดูว่าทำไมถึงเป็นแม่เหล็กดึงทุนต่างชาติได้ตั้งขนาดนี้ ก็เพราะว่าหนึ่งเขาประกาศชัดว่าฝรั่งเศสจะต้องเป็นอะไรครับศูนย์กลางของประเทศที่พัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เลย AI แห่งยุโรป 2 3 ภูมิภาคสำคัญซึ่งในนั้นมีแอลป์ของฝรั่งเศสเนี่ยถูกวางให้เป็นเมืองหรือการเชื่อมต่อที่มีโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีทั้งนั้น เพราะสถานที่มีโครงสร้างพื้นฐานรอนะฮะประกาศจุดแข่งขันชัดเจนว่าต่อไปนี้โลกเดินด้วยอะไรครับ ข้อมูลเชื่อมต่อทั้งนั้น และเป็นข้อมูลที่อะไรฮะ ให้เทคโนโลยีสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับจึงทำให้ทุนทั่วโลกแห่ไปฝรั่งเศสอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ ก็เลยทำให้ตอนนี้ฝรั่งเศสก็ถือว่าแคมเปญเขาประสบความสำเร็จจริงๆนะครับและเชื่อว่าในที่สุดก็จะมีบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เนี่ยนะครับเข้าไปในฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่องเพราะว่าถ้าเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะปักหมุดสำหรับภูมิภาคยุโรปแล้วก็ต้องเลือกฝรั่งเศสแต่สำหรับในภูมิภาคของเอเชียอาเซียนนี้ก็ต้องมาแข่งกันแล้วครับว่าเขาจะเลือกใครกันนะฮะ